ผมลองแผ่นนะครับ ตัวแผ่น Samurai Warriors 2 อันนี้นะครับทางคุณเลือกแบบมีโหมด GSM นะครับงั้นเดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องโหมดตรงนี้หน่อยนะ ตัวโปรแกรม GSM นะครับเป็นตัวการโปรแกรมเพิ่มความคมชัดให้เกม Play 2 อีกนิดเท่านั้นนะครับไม่ได้ทำให้เป็นแบบพวกระดับ Full HD ความละเอียด 1080 หรือพวกเกม Play 3 Play 4 หรือหนัง High Def สมัยนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าความสามารถ Play 2 มัน อยู่ที่ 480 นะครับความละเอียดโปรแกรมนี้มันก็เลยช่วยให้ 480 เนี่ยคมชัดขึ้นมาอีกนิดนะครับก็คือมัน เหมาะกับพวกจอทีวีที่พวก 30 กว่านิ้วขึ้นไปนะครับให้มันละเอียดขึ้นมาอีกนิดไม่งั้น ถ้าต่อเล่นมันก็ดูภาพแตกอย่างผมจอ 21 นิ้วอย่างเงี้ยต่อเล่นเนี่ยมันก็ไม่แตกเท่าไหร่ครับเล่นได้อยู่แล้วนะครับแต่พวกจอใหญ่ก็จะมีผลแต่การใช้โปรแกรมตัวนี้จะทำให้จอถูกบีบนะครับแต่พอถูกบีบแล้วมันก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าจอเราจอใหญ่ แต่ถ้าเอามาใช้กับจอเล็กมันก็ไม่เหมาะครับเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้แตกขนาดนั้นนะครับโปรแกรมตัวนี้นะ อุปกรณ์ต่อสายสัญญาณภาพนะครับถ้าจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ต้องเป็นแบบ PH2 to HDMI แบบนี้นะครับ หรือสาย component 5 หัวนะครับเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับส่วนสาย AV แบบนี้เหลืองขาวแดงไม่มีผลนะครับเพราะถ้าคุณเอาไปใช้กับโปรแกรมตัวนี้ภาพมันจะมืดครับมันไม่เข้าหน้าเลือกเล่นเกมครับ ดังนั้นต้องใช้อุปกรณ์ตามที่ผมบอกนี้นะ ส่วนตัวเกมก็ตามที่เห็นครับผมทำเป็น4:3 กับ 16:9 นะครับแล้วก็แก้ไขโกงอันนี้จะเป็นแบบปกติทั่วไปที่เขาขายนะครับก็คือ4:3 นี่แหละแผ่นทั่วไปที่เขาขายกันเลยนะครับส่วนอันเนี้ยก็คือไม่มีการแก้ไขโกงแต่ผมไปปรับให้เป็น 16:9 ให้มันเหมาะกับจอ wide screen จอยาวนะครับส่วน2อันนี้ก็เหมือนกันครับ4:3 กับ 16:9 แต่มีการแก้ไขโกงเพิ่มไปก็คือเงินเต็มเลเวลขึ้นเร็วปลดล็อกตัวละครนะครับก็เลือกเอาแบบไหนแบบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากใช้โปรแกรม GSM ก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับแต่ถ้าเราจะใช้นะครับก็เลือกที่ตรงนี้ก่อนแล้วกดกากบาทเข้าไปแต่ มันจะไม่ใช้ได้เลยทันทีนะครับจะต้องลงโปรแกรมก่อนใส่ MemSave Play 2นะครับซึ่งผมเสียบ MemSave ผมแล้วคุณต้องเสียบ MemSave ของคุณไว้นะครับแล้วก็เพื่อลงโปรแกรมลงไปลงโปรแกรมครั้งเดียวครับถ้าคุณไม่ลบก็มันจะอยู่แบบนั้นแหละครับ โอเคเมื่อเรายังไม่เคยลงโปรแกรมนะครับมันจะเข้าหน้านี้ก่อนหน้าให้เราลงโปรแกรมก่อนนะครับเมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้ว ขั้นตอนการลงจะอยู่ด้านหลังนะ จะมี2หน้านะครับเปิดได้อีกหน้าหนึ่งแล้วก็อย่าเอา mem boot มาทำ ลงโปรแกรม GSM นะครับ mem boot ที่เล่นผ่านแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์หน้า USB คุณนะ ถ้าเอามาใช้เดี๋ยวบุญ mem boot คุณจะบูตไม่ขึ้นนะครับจะมีปัญหานะครับควรใช้ mem ที่มันไว้เซฟเกมเอามาลงโปรแกรมนะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับให้กดวงกลม เลื่อนสีแดงมาที่ CDFS นะครับแล้วกดวงกลม เลื่อนสีแดงมาที่ GSM 1นะครับ เลื่อนสีแดงมาที่ GSM 1นะครับแล้วก็กดกากบาท1ครั้งครับจะมีจุดขึ้นมาข้างหน้า แล้วสีแดงมันจะลงแถวต่อไปคือ GSM 2นะครับก็ให้กดกากบาทอีก1ครั้งครับก็จะมีจุดขึ้นมาข้างหน้าตอนนี้เราได้2จุดแล้วนะครับหน้า GSM 1กับ2นะครับให้กด R1 ครับลูกศรชี้ที่ Copy แล้วให้กดวงกลมนะครับแล้วก็จะมีจุดสีเขียวขึ้นนะ จุดสีเขียวขึ้นแล้วให้กดสามเหลี่ยมถอยหลังกลับครับเลื่อนสีแดงมาที่ MC0 แล้วกดวงกลมครับ การลงโปรแกรมนะครับ ต้องดูพื้นที่ของ mem save ด้วยนะครับ 1,000 KB เท่ากับ 1 MB ผมมี 5.6 MB เท่ากับผมมี 5,600 KB นะครับ การลงโปรแกรม GSM จะใช้พื้นที่ 200 KB ดังนั้นผมมี 5,600 KB พอในการลงนะครับ ถ้าพื้นที่ของคุณมีไม่ถึง 200 KB ให้ไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนเลยนะ ไม่งั้นมันจะลงไม่ได้นะครับ เมื่อพื้นที่พอจุดสีเขียวขึ้นแบบนี้ให้กด R1 ครับ เลื่อนลูกศรมาแถวที่ 5 ครับ PSU Paste นะครับ แล้วก็กดวงกลม จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาครับกำลังแตกไฟล์ติดตั้งโปรแกรมใส่ mem save เรา แล้วเดี๋ยวเราจะได้ 2 โฟลเดอร์ขึ้นมา รอหน้าต่างนี้หายไปครับ พอหน้าต่างหายไปแล้วเราได้มา 2 โฟลเดอร์นะครับ ก็คือ BWOT Boot กับ GSM CSG นะครับ 2 อันนี้ครับที่เราได้มา โอเค ขั้นตอนการลงเสร็จแล้วนะ ต่อไปเป็นการใช้งานครับ การลงครั้งเดียวครับ อย่างที่บอกนอกจากว่าคุณไปลบทิ้งนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับ เมื่อกี้แค่ลงติดตั้งเฉยๆนะ ตอนนี้ถ้าเกิดผมเข้าเกมมันก็เข้าเกมปกติทั่วๆไปนั่นแหละครับ ไม่ได้ผ่านโปรแกรมนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เข้าโปรแกรมใช้งานนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นการติดตั้งเฉยๆนะครับ โอเค เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะใช้งานนะครับ เหมือนเดิมครับ เลือกมาที่โปรแกรม GSM นะครับ แล้วกดกากบาทเข้าได้เลยนะครับ แต่ครั้งนี้มันจะไม่เข้าหน้าแบบเมื่อกี้ให้เราลงโปรแกรมละ แต่มันจะไปเข้าหน้าสำหรับตั้งค่าของโปรแกรม เราไม่ต้องกดอะไรเลยครับ ปล่อย แล้วมันจะวิ่งมาหน้าเลือกเล่นเกมอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ก็คือผมจะไม่กดอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้านี้แหละครับ ปล่อยไปเลยครับ มันเป็นหน้ากดเพื่อเข้าไปหน้าโปรแกรมเพื่อเราไปติดตั้ง ไปตั้งค่า นะครับ ถ้าอยากจะตั้งค่าให้กดหน้าเมื่อกี้ให้กดกากบาท แต่ถ้าเราไม่อยากตั้งเอาตามที่ผมตั้งให้เรียบร้อยแล้วปล่อยเลยครับ เดี๋ยวมันวิ่งกลับมานะครับ อันนี้มันวิ่งกลับมาแล้วเนี่ย จอมันจะถูกบีบนิดนึงละ ตัวหนังสือจะเริ่มคมขึ้นมานิดนึงละนะครับ ประมาณนี้ โอเค คราวนี้ผมก็เลือกเล่นนะครับ ซึ่งจอผมเป็นจอ Y 16:9 นะ ผมเลือกอันนี้แล้วก็แบบพร้อมปลดล็อกตัวละครนะ ก็คืออันนี้นะครับ ก็กดกากบาทเข้าไปเลยครับ อ๋อ มัน save เพราะว่าผมใส่ mem save อยู่นะ จริงๆ พอเข้าโปรแกรม GSM สามารถดึง mem save ออกได้นะ ตอนนี้สามารถดึงออกได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ดึงเนื่องจากมัน save อยู่ <laughs> ผมลืมดึง จะเสียบไว้ทิ้งไว้ก็ได้ หรือจะ เอาไว้ save เกมก็ได้นะครับ เนี่ยผมดึงให้ดูก็ได้ครับ มันไม่มีผลแล้วเห็นไหม เกมก็ไม่ได้ค้างอะไรครับ แต่จะทิ้งไว้ save เกมก็ได้ครับ หรือคุณจะเสียบเอา mem save ตัวอื่นมาเสียบเพื่อ save เกมก็ได้นะ พอมันเข้าโปรแกรมเข้าเกมเมื่อไหร่ โปรแกรมมันก็หมดหน้าที่แล้วครับ มันเปลี่ยนหน้าที่ตัวเองจาก mem
One.
เป็น mem save ไปแล้วนะ เนี่ยถ้าสังเกตเห็นจอมันจะแคบลงมาเห็นไหมครับ ถ้าอยากให้เต็มจอให้ไปปรับที่ทีวีนะครับ Play 2 ปรับไม่ได้นะ
Sharp as always.
We will attack the Azai. Meanwhile, Ieyasu's army shall deal with the Asakura. <laughs> They shall pay for their treachery in hell.
I be your opponent. Nagamasa's a tough one. We ought to deal with everybody else first. Don't expect any mercy. Don't expect any mercy.
โอเคนะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมลองอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวครับ ตอนนี้ก็7นาทีไปแล้วนะ แค่แผ่นเดียวนะ เดี๋ยวผมขอลองแผ่นต่อไป นี่ใส่ดีป่ะวะ ทั้งสองแผ่นไม่มีปัญหาเปิดเล่นได้นะครับ